สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับครูออมค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การคัดลายมือ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ วันนี้ครูออมได้นำคลิปวิดีโอให้ความรู้ดีๆมาฝากไปชมกันเลย
เรียนก็คือการเว้นช่องไฟให้สม่ำเสมอ เพื่อเราจะสามารถแยกตัวอักษรออกจากกันได้ ในทุกๆครั้งที่เรานักเรียนเขียนนักเรียนเคยเขียนภาษาไทยแล้วแบบเขียนตัวติดกันไหมว่าเราเขียนตัวติดกันแบบนี้นะอ่านยากมากๆ แล้วก็อ่านแล้วไม่รู้เรื่องจับใจความไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นช่องไฟสำคัญที่สุด จะต้องมีช่องไฟที่สม่ำเสมอและพอดีเท่าๆกัน จะทำให้ตัวอักษรของหนูที่หนูคัดหรือหนูเขียนออกมานั้นน่าอ่านมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้เรื่องด้วย ต่อมาครับข้อที่ 8 พูดถึงการวางพยัญชนะ ว่าเวลาเราเขียนหรือเราคัดลายมือเนี่ยการวางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ต้องสัมพันธ์กัน สระทุกตัวต้องมีตำแหน่งที่สัมพันธ์กับพยัญชนะดังนี้ไปทีละข้ออย่างละเอียดเลยนะครับ ข้อ 1 คือสระที่อยู่หน้าพยัญชนะ นั่นคือสระ A และสระแอเขียนให้มีขนาดสูงเท่ากับตัวพยัญชนะ นั่นหมายความว่าถ้าตัวพยัญชนะของนักเรียนอย่างสมมติครูเขียนกอไก่อย่างนี้ใช่ไหมครับถูกไหมแล้วครูเขียนสระเอขนาดต้องเท่ากันกับตัวพยัญชนะเลยทันที ต่อมาข้อที่ 2เขาบอกว่า ถ้าเป็นสระที่อยู่หลังพยัญชนะ เช่นสระอะ สระอาสระอตัวอหรือตัววเนี่ยนะครับ เวลาเขียนให้มีขนาดสูงเท่ากับพยัญชนะ เช่นกัน สมมุติว่าถ้าคุณครูจะเขียนคำว่า เขาดูนะ เขียนคำว่าเขานะ สระที่อยู่ด้านหน้าก็คือสระเอถูกไหมครับ สระเอขอไข่ตัวก็ต้องเท่าเห็นไหมครับ แล้วก็สระอาอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นต้องเท่ากับตัวพยัญชนะเป๊ะนะ ต่อมา 3 ก็คือสระที่อยู่บนพยัญชนะ คือสระอีสระอีสระอึสระอือส่วนท้ายต้องตรง ขีดเส้นใต้คำว่าส่วนท้าย ส่วนท้ายของสระเนี่ยต้องตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะ และมีความกว้างเท่ากับพยัญชนะขนาดกลาง หรือแคบกว่าเล็กน้อย อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าจะทำให้ตัวเขียนตัวอักษรของหนูเนี่ยอ่านง่ายแล้วนะอ่านมากขึ้น สมมติครูเขียนแบบนี้นะครูเขียนคำว่าเขียนสระเอขึ้นก่อน ขอไข่ แล้วก็สระอี เพราะฉะนั้นสระอีของตัวขอไข่ที่อยู่ตรงขอไข่ตรงเนี้ย ก็ต้องซึ่งตัวขอไข่จริงๆแล้วต้องพูดแบบนี้ก่อนตัวขอไข่มันเป็นตัวขนาดที่เป็นขนาดแคบดังนั้นน่ะตัวอักษรตัวที่เป็นสระอีเนี่ยอาจจะกว้างกว่า แต่ถ้าเกิดเช่นกอไก่เนี่ยตัวกว้างปกติแบบนี้เราเขียนกออีกี ต้องพอดีเส้นหลังก็คือเท่ากับตัวหรือขนาดของพยัญชนะนั่นเองนะครับสำหรับข้อต่อไปครับนักเรียนข้อที่ 4 พูดถึงเรื่องสระที่อยู่ใต้พยัญชนะ เช่นสระอุหรือสระอู ส่วนหางของสระนั้นต้องตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะนะส่วนขีดเส้นใต้ตรงนี้นะลูกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือส่วนหางของสระต้องตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะ ถ้าพยัญชนะมีเชิงให้ตัดเชิงออกก่อนแล้วค่อยใส่เช่นคำว่ากตัญญูเห็นป่ะยอหญิงมีเชิงอยู่ข้างล่างแบบนี้เวลาหนูจะใส่หนูก็ต้องตัด เชิงของยอหญิงออกแล้วก็ใส่ยูได้เลยแบบนี้เห็นไหมครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเขียนให้ถูกต้องตัวต่อมาครับนักเรียนก็คือเครื่องหมายไม้หันอากาศ และไม้ไต่คูรวมไปถึงเครื่องหมายนิคหิตเครื่องหมายนิคหิตก็คือเครื่องหมายกลมๆนะอยู่ข้างบนตัวพยัญชนะจะอยู่ในภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองก็คือจะวางเหนือพยัญชนะในตำแหน่งกลางพยัญชนะครับ และข้อ 6 เครื่องหมายทันตคาตเครื่องหมายทันตคาตเนี่ยต้องเขียนให้ตรงกับพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงเครื่องหมาย เรื่องนี้นักเรียนคือเรื่องที่คุณครูต้องบอกนักเรียนให้เข้าใจถ้าเป็นเครื่องหมายทันตคาตก็คือเครื่องหมายที่เราใช้ทันตคาตจะใช้ก็ต่อเมื่อในกรณีที่เราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นสมมติดูเขียนทันตคาตแบบนี้นี่คือทันตคาตแต่เมื่อหนูใส่ทันตคาตที่ตัวไหนสมมติครูบอกว่ามีคอควายแล้วก็มีเครื่องหมายทันตคาตตรงนี้เราจะอ่านว่าคอควายกรันแต่ถ้าตรงนี้เฉยๆนี่คือเครื่องหมายทันตคาตเพราะฉะนั้นทันตคาตคือตัวกำกับพยัญชนะที่เราจะไม่ออกเสียงแต่เมื่อกำกับไปแล้วกำกับไปที่ตัวคอควายเราจะไม่เรียกว่าคอควายทันตคาตนะจะเรียกว่าคอควายการันนั่นเองต่อมาครับนักเรียนข้อที่ 7 ก็คือพูดถึงวรรณยุกต์ถ้าเป็นวรรณยุกต์เนี่ยต้องเขียนบนพยัญชนะให้ตรงกับเส้นหลังขีดเส้นใต้เลยนะเขียนบนพยัญชนะให้ตรงกับเส้นหลังถ้าพยัญชนะต้นมี2ตัวต้องวางบนตัวที่2สมมติ คลึงอ่ะดูนะ อ่ะคล่องแล้วกันคำว่าคล่องดูนะ วางบนตัวที่2แบบนี้แบบนี้เลยคล่องเข้าใจไหมครับนะแล้วก็ถ้ามีรูปสระบนให้ถ้ามีรูปสระบนเนี่ยก็คือให้วางบนรูปสระอีกชั้นหนึ่งสมมติเขียนคำว่าคลี่ สระบนอยู่ตรงนี้นะแล้วมีวรรณยุกต์วางอีกข้างบนอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหมโอเคไหมครับ ได้นะ ต่อมาครับนักเรียนหลักการคัดลายมืออีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่ 8 บอกว่าคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวสระที่อยู่บนและใต้พยัญชนะจะวางที่ตัวที่2นะครับวางที่ตัวที่2นะขีดเส้นใต้ไว้เลยนะถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวนะเราจะวางสระนะ อยู่บนและก็ใต้พยัญชนะตัวที่2เท่านั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเวลานักเรียนคัดลายมือหนูจะต้องจดจำด้วยนะขนาดของตัวอักษรว่าขนาดแต่ละตัวมีอย่างไรเช่นเล็กกว่าปกติเช่นขอไข่ขอขวดขนาดมาตรฐานขนาดกลางก็คือกอไก่คอควายคอคนแบบนี้หรือเป็นขนาดที่มีตัวเชิงก็จะต้องล่างออกมาในขนาดหรือเส้นที่พอดีนั่นเองครับ โอเคครับนักเรียนต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงรูปแบบของตัวอักษรที่เราใช้คัดลายมือนั่นเองนะครับเขาบอกว่าตัวอักษรไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวอย่างการฝึกคัดลายมือเยอะมากนะครับถ้าเรียนเห็นก็อาจจะมีการแชร์กันในโซเชียลที่มีเด็กนักเรียนคนนึงเนี่ยคัดลายมือแล้วก็ลายมือแบบตรงเป๊ะแบบสวยมากนะก็มีหลายแบบมากนะครับแต่ว่าเราสามารถเนี่ยจัดเป็นแบบกว้างๆนะได้2ประเภทก็คือประเภทแรกก็คือตัวอักษรประเภทหัวเหลี่ยมกับแบบที่2ก็คือตัวอักษรประเภทหัวกลมนะครับเราไปดูแบบแรกกันเลยเขาบอกว่าตัวอักษรประเภทหัวเหลี่ยมหรือเราจริงๆแล้วเรารู้จักนะตัวอักษรหัวเหลี่ยมนะเรามักจะเรียกว่าเป็นตัวอักษรแบบหัวอารักษ์ถูกไหมก็คือหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าหัวบัวซึ่งลำตัวของเขาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะซึ่งตัวอารักษ์หรือหัวบัวเนี่ยเป็นแบบอักษรของแผนกอารักษ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งจะใช้ในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับราชการหรือเอกสารพิเศษอื่นๆเช่น ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนมี ปริญญาบัตรหรือประกาศนียบัตรต่างๆที่เวลาเราไปได้รางวัลมาอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่านักเรียนได้รางวัลเรียนดีอย่างเงี้ยก็จะมีประกาศนียบัตรหรือใบประกาศใช่ปะ ตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นหัวอารักษ์ก็คือตัวหัวเหลี่ยมนั่นเองซึ่งลักษณะของตัวอักษรตัวนี้นะก็คือเราลองสังเกตนะลูกก็คือตามเส้นเนี่ยหัวของเขาเช่นกอไก่ตรงเนี้ย เห็นไหมลูก กอไก่ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างหัวขอไข่ตรงหัวม้วนเนี่ยก็จะเป็นหัวเหลี่ยมเหมือนกันคอควายก็จะมีเหลี่ยม ยอหญิงก็มีเหลี่ยมคือทุกตัวมีตัวเหลี่ยมหมดเลยนี่คือตัวพยัญชนะนะครับเป็นตัวเหลี่ยมแบบหัวเหลี่ยมต่อไปก็คือเป็นสระสระก็เป็นเหลี่ยมเหมือนกันโดยเฉพาะตัวหลังคาอย่างสมมติหลังคาของสระโออย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็เป็นตัวเหลี่ยมเหมือนกันเป๊ะเป๊ะ ขนาดไม้ไต่คูที่เป็นเลข8ก็ยังขึ้นเป็นทรงเหลี่ยมสระอีหลังคานี่คือไม่ต้องพูดถึงเหลี่ยมแน่นอนเห็นไหมฮะนี่คือตัวอักษรแบบหัวเหลี่ยมนะครับแล้วก็วรรณยุกต์ กับตัวเลขก็จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเป็นลายมือเอาจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นแบบตัวอักษรหัวเหลี่ยมแบบนี้มันคล้ายๆลักษณะคล้ายๆลายไทยถูกไหมครับคล้ายๆลายกระหนกอย่างเงี้ยเวลาเราเขียนแบบนี้เนาะหัวแหลมแน่นอนอ๋อหัวเหลี่ยมครับหัวเหลี่ยมนะโอเคแบบต่อมาคือตัวอักษรประเภทหัวกลมหัวกลมก็คืออักษรที่มีลักษณะกลมแล้วก็มนเรียกตามโครงสร้างของตัวอักษรว่าหัวกลมตัวมนได้แก่อักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันเนาะแล้วก็หรืออาจจะมีบางแบบที่เป็นหัวกลมแต่ตัวเหลี่ยมนะครับก็คือเป็นอักษรที่ใช้เฉพาะของ ภาควิชาประถมศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคุณครูก็ได้ยกแบบ ตัวอักษรมาให้นักเรียนดูนี่ถ้าแบบของกระทรวงศึกษาธิการก็คือหัวกลมตัวก็กลมก็คือทุกอย่างจะดูเป็นความโค้งเป็นความมนโค้งมนไปหมดเลยสวยงามน่าอ่านแล้วแบบนี้ก็คือแบบฮิตมากๆที่เอามาประกวดคัดลายมือนะ เห็นป่ะนี่แบบนี้เลยทุกอย่างจะโค้งหมดเลยทอทหารโค้งหัวกลมหลังคาโค้งหมดทีนี้ลองไปดูที่สระนะสระ ก็โค้งเช่นกันสระโอนี่คือเป็นหัวโค้งเลยเรียบร้อยตัวรึตัวรือสระอาโค้งหมดนะครับ ตัวเลขเองก็โค้งเช่นกัน ลักษณะหลังโค้งหลังคาของตัวเลขก็คือเป็นเส้นโค้งกลมมนสวยงาม นี่คือแบบของกระทรวงศึกษาธิการ แบบต่อมาก็คือเป็นแบบของคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็คือ หัวคือช่วงตัวเนี่ยเป็นตัวกลมมน แต่ถ้าเป็นตัวอักษรแบบของแบบคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือหัวเขาจะกลมและก็ตัวจะเหลี่ยมนั่นเองครับ ทีนี้เราก็ได้เห็นข้อแตกต่างของรูปแบบต่างๆ ของตัวอักษรไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองดูซิว่าเขา ออกข้อสอบเรื่องใดบ้าง ถ้าสมมติว่านักเรียนได้เจอข้อสอบในเรื่องของการคัดลายมือนะครับ ลองดูเลยครับ ข้อแรกครับนักเรียนเขาบอกว่าบุคคลใดต่อไปนี้มองเห็นประโยชน์ของการคัดลายมือแตกต่างจากผู้อื่น โจทย์ให้คำ keyword มาว่าแตกต่างจากผู้อื่น ขีดเส้นใต้นะลูก แตกต่างจากผู้อื่น ข้อ 1 สมปองฝึกฝนคัดลายมือเพื่อฝึกสมาธิของตนเอง เราเจอไหมว่าการคัดลายมือเนี่ยทำให้ฝึกสมาธิเจอใช่ไหมลูก ต่อมาข้อที่ 2 บอกว่า สมทรงฝึกฝนคัดลายมือเพื่อให้ตนเองมีระเบียบวินัย กุ๊กกูอันนี้ก็เจอจ้ะ ให้ตนเองมีระเบียบวินัย ข้อ 3 สมยศฝึกฝนคัดลายมือ เพื่อต้องการให้เพื่อนยอมรับเข้ากลุ่ม เจอไหมลูก เราเจอไหมเราคัดลายมือเพื่อให้เพื่อนยอมรับนะ ต่อมาข้อที่ 4 สมเกียรติฝึกฝนคัดลายมือเพื่อให้เขียนสื่อสารได้สัมฤทธิ์ผล เพื่อให้เขียนสื่อสารได้สัมฤทธิ์ผล เห็นป่ะ เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วทุกๆวันเนี้ยโลกเราก้าวหน้าขึ้นไปและพัฒนาการไปมีการพัฒนาการไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าก็มีการผลิตตัวอักษรต่างๆ มากมาย แต่เราบอกแล้วว่าประโยชน์ของการคัดลายมือ ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิ มีสติทุกครั้งที่เราทำแล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีระเบียบวินัยมากขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยแน่นอนเหมือนกันข้อนี้ตัดทิ้งเพราะไม่ได้แตกต่างถูกไหมลูก แต่ข้อที่ 3 บอกว่าเขาคัดเพื่อต้องการให้เพื่อนยอมรับ อันนี้ยังไงยังไงอยู่เก็บไว้ก่อน ข้อ 4 บอกว่าการเขียนสื่อสารสัมฤทธิ์ผล อันนี้ก็คือประโยชน์ของการคัดลายมือ เพราะลายมือที่ดีนั้นจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจสารที่นักเรียนต้องการสื่อ ดังนั้นข้อนี้แน่นอนตอบข้อที่ 3 ปิ้วปิ้ว ข้อต่อมาลูกนักเรียนเขาถามว่าในการเขียนประกาศนียบัตรนักเรียนจะเลือกเขียนด้วยอักษรรูปแบบใดจึงจะถูกต้องเหมาะสมกับงาน เขียนประกาศนียบัตรเมื่อกี้ถ้าเรานักเรียนตั้งใจฟังคุณครูนักเรียนจะเห็นแล้วว่ามีคุณครูพูดด้วยนะคุณครูพูดอยู่ในนี้ด้วยนะว่าเวลาประกาศนียบัตรเนี่ยจะใช้ตัวอักษรแบบไหนประกาศนียบัตรที่ถูกต้องแบบที่ 1 ตัวอักษรแบบตัวกลมหัวกลมแบบที่ 2 ตัวเหลี่ยมหัวกลมแบบที่ 3 ตัวกลมหัวเหลี่ยม แล้วก็แบบที่ 4 ตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมแน่นอน ข้อที่เข้ารอบก็คือ 2 ข้อคือ ตัวกลมหัวเหลี่ยมกับตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยม แต่เนื่องจากเป็นประกาศนียบัตรถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอักษรที่เขียนเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวอักษรที่ใช้กับงานที่เป็นวิชาการหรืองานที่เกี่ยวกับราชการนะ เพราะฉะนั้นตัวก็จะมีลักษณะความเป็นไทยอ่อนช้อย แต่ยังคงคุณค่าของความสง่างาม เพราะฉะนั้นตัวที่เขียนนั้นก็คือเป็นตัวอักษรแบบตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยม หรือที่เราเรียกว่าแบบอาลักษณ์นั่นเองจ้ะ ข้อต่อไปนะดูเลยข้อต่อไปโจทย์ถามว่าอะไรอีกโจทย์ถามว่าถ้าการระบุข้อความหนึ่งหนึ่งด้วย การระบุข้อความหนึ่งหนึ่งคัดด้วยอักษรรูปแบบใดข้อใดคือจุดสังเกตสำคัญ โจทย์ให้ keyword มาแล้วว่าคัดด้วยอักษรรูปแบบใด คัดด้วยอักษรรูปแบบใดเวลาหนูจะคัดอักษรรูปแบบใดโจทย์บอกว่าข้อใดเนี่ยคือจุดสังเกตสำคัญที่เราจะบอกว่าสิ่งที่เราคัดหรือตัวที่เราคัดน่ะเป็นอักษรรูปแบบไหนข้อ 1 การเว้นช่องไฟข้อ 2 โครงสร้างของตัวอักษรข้อ 3 การลงน้ำหนักมือบนตัวอักษรและข้อ 4 ความเสมอต้นเสมอปลายของตัวอักษร ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นถ้าจะระบุสำคัญที่สุดก็คือโครงสร้างของตัวอักษรเพราะโครงสร้างก็จะมีแบบหัวกลมตัวกลมก็คือเป็นแบบหัวกลมถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมก็จะเป็นแบบอารักษ์อย่างที่เราเรียนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโครงสร้างเนี่ยจะบอกได้ว่าเป็นตัวอักษรแบบไหนแต่ถ้าเป็นการเว้นช่องไฟ การลงน้ำหนักมือหรือความเสมอต้นเสมอปลายของตัวอักษรนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณภาพแล้วกันเป็นการวัดคุณภาพของการคัดลายมือในการประกวดกรรมการก็จะเอาคุณภาพพวกนี้ในการคัดลายมือมาตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะอยู่ที่จุดนี้นั่นเองครับ และข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนเราไปดูกันเลยโจทย์ถามว่าข้อใด กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับระเบียบวิธีการคัดลายมือเมื่อกี้เราเรียนระเบียบวิธีการคัดลายมือมาเยอะมากครับนักเรียนระเบียบวิธีการคัดลายมือข้อที่1บอกว่าสระที่เขียนอยู่ใต้พยัญชนะเช่นสระอุสระอูเนี่ยจะมีส่วนหัวตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะจะมีส่วนหัวตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะใช่หรือเปล่าไม่นะส่วนหัวเนี่ยจะไม่ตรงกับเส้นหลังต้องเป็นเส้นสุดท้ายจะตรงกับเส้นหลังเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับข้อ2บอกว่าหางของไม้หันอากาศจะตรงกับเส้นหลังอันนี้ผิดแน่นอนเพราะว่าหางของไม้หันอากาศจะเกินออกไปเล็กน้อยจ้าเกินออกไปเล็กน้อยเกินเล็กน้อย นะข้อ3บอกว่าเครื่องหมายปยานน้อยต้องเขียนให้มีขนาดความสูงเพียงครึ่งหนึ่งไม่ใช่สูงเพียงครึ่งหนึ่งจ้าปยานน้อยจะต้องสูงพอๆกับตัวพยัญชนะที่นำมาอยู่ข้างหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นต้องพอๆกันพอๆกันแสดงว่าตอบข้อที่4อ่านก่อนข้อที่4บอกว่าเครื่องหมายไมยมกเขียนหลังพยัญชนะให้มีขนาดความสูงอยู่ในระดับเดียวกับพยัญชนะข้อนี้ถูกต้องปิ้วตอบเลยตอบข้อที่4เรียบร้อย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เนื้อหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งงานตามวันที่กำหนดส่งด้วยนะคะ จะมีผลต่อคะแนนนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ Kru Aom ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ